สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วค่ะ น้องหนุ่มเนาะได้เห็นพี่นักข่าวจากประเทศไทย คือทุ่มเทมากๆเลยค่ะ น้ำลึกแค่ไหนเนาะ พี่ๆเขาก็เข้าไปสัมภาษณ์หรือว่าทำข่าวให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลได้รับฟังกันค่ะ ประเทศพม่ามีนักข่าวที่แบบไปสัมภาษณ์ไหมนะคะ น้องหนุ่มก็จะมาพูดในคลิปนี้ค่ะ เหมือนที่ประเทศไทยไหมเนาะ การทุ่มเทนำเสนอข่าวช่วยให้ประชาชนได้รับข้อมูลค่ะ เหตุการณ์ในบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในสถานที่ต่างๆ เรารับรู้ได้อย่างทั่วถึง เพราะการทำงานอย่างทั่วถึงของนักข่าวค่ะ เห็นข่าวน้ำท่วมในประเทศไทยในที่ต่างๆ ออกทางทีวี เห็นการเข้าไป ทำข่าวของนักข่าวในประเทศไทยแล้วรู้สึกว่าเขาทุ่มเททำหน้าที่อย่างดีเลยค่ะ ลุยน้ำลุยโคลนเข้าไปเพื่อถ่ายให้มาทำข่าวให้ประชาชนหรือว่าเจ้าหน้าที่ให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้น เพื่อจะไล่หาทางช่วยเหลือไล่ค่ะ การทำหน้าที่ของนักข่าวถือเป็นงานสำคัญอย่างหนึ่ง ทำให้ทุกๆคนได้เห็นความสำคัญเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ น้องหนุ่มดูข่าวเห็นนักข่าวลงน้ำไปสัมภาษณ์คนที่ตกอยู่ในภาวะน้ำท่วมถึงคอ ประทับใจในการทำหน้าที่ของเขาลุยความยากลำบากไปหาคนที่ติดอยู่ในน้ำท่วมค่ะ เพื่อให้คนเห็นแล้วก็จะไล่ช่วยเหลือกันค่ะ ไล่เห็นว่าน้ำท่วมหนักจริงๆ ไม่ใช่แค่นั่งอ่านข่าวอยู่ในห้องอย่างเดียวค่ะ มีทีมงานทำหน้าที่ออกไปถ่ายข้างนอก มาให้เห็นด้วยค่ะ การทำงานในประเทศไทยไล่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งคือทุกส่วนทุกฝ่ายเขาทำงานประสานงานกันอย่างดีค่ะ ช่วยเหลือการถ่ายข่าวนำภาพเหตุการณ์จริงออกให้คนได้เห็นให้ทั่วโลกได้รู้ได้รับรู้ค่ะ ทุกคนช่วยเหลือการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่อาสาสมัครมูลนิธิ ทั้งลาลาเนาะนักแสดงนักร้องช่วยกันเต็มที่ค่ะ เจ้าหน้าที่รัฐบาลถ้าเห็นข่าวแล้วอยู่ไม่ได้ต้องลงไปช่วยเหลือถ้าไม่งั้นจะโดนประชาชนด่าเอาไม่ทำอะไรเลย ทุกคนต้องแข่งขันกันทำหน้าที่เพื่อให้เห็นว่าไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะที่หอมหนุ่มประทับใจเห็นนักข่าวลงน้ำไปถ่ายรู้สึกว่าโอ้โหเขาทำขนาดนี้เลยเหรอ หันมาดูทางบ้านเราก็มีน้ำท่วมเหมือนกันประชาชนลำบากติดในน้ำก็มีเยอะ แต่ไม่มีใครไปทำข่าวเห็นสถานที่ขนาดนี้ อย่างมากก็แค่ถ่ายรูปบริเวณน้ำท่วม อ่า แล้วก็ถ่ายระดับน้ำว่าน้ำท่วมถึงขนาดไหนประมาณนี้เองค่ะ ไม่ค่อยมีข่าวลุยน้ำไปดูหรือว่าเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจน้ำท่วมถึงที่ขนาดนี้ค่ะ ที่บ้านเมืองเราไม่ค่อยมีข่าวออกมาส่วนมากก็ชาวบ้านทำกันเองช่วยเหลือกันเองค่ะ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าที่บ้านเมืองเราขาดบุคคลขาดเจ้าหน้าที่ที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนค่ะ อุปกรณ์ช่วยเหลือก็มีน้อย อาศัยตำรวจทหารไปช่วยก็ไล่ แต่ไม่เต็มที่เพราะอยู่ไกลค่ะ วางประเทศเพื่อนบ้านเราก็แค่รับรู้ว่าน้ำท่วมหนัก ภาพความเสียหาย และภาพการเข้าไปช่วยเหลือเราไม่ค่อยเห็นค่ะ ที่จริงแล้วน้ำท่วมถ้าที่ไทยน้ำท่วมหนักขนาดนี้ ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆข้างก็ไม่แพ้กันค่ะ เพราะเป็นทางผ่านของพายุฝนเหมือนกันค่ะ การนำเสนอข่าวการช่วยเหลือประชาชนที่มีภาพออกมา ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ได้ทุ่มเทช่วยเหลือกันเต็มที่รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ในประเทศพม่ามีนักข่าวไหม ก็มีอยู่ค่ะ แต่จะมีที่ในเมืองย่างกุ้งค่ะ ในเมืองใหญ่ๆเนาะ จะเอ่อออกไปสัมภาษณ์หรือข้างนอกเนี้ยคือจะมีน้อยมากๆเลยค่ะเอ่อเห็นที่น้องหนุ่มเห็นเนาะนักข่าวเขาก็จะนั่งอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ทำข่าวนั่งทำข่าวนะคะ น้องหนุ่มเห็นบ้างอยู่ค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ติดตามค่ะ เพราะเราอยู่ที่นี่ติดใกล้กับประเทศไทยค่ะ เราก็เลยอาศัยข่าวต่างๆจากประเทศไทยสื่อต่างๆจากไทยค่ะ เวลาที่ไทยเนาะมีข่าวอะไรที่เราอยู่นี่ก็จะรู้เลยค่ะว่าที่ไทยเนาะมีข่าวน้ำท่วมหนักมากแค่ไหนเนาะมีข่าวต่างๆในประเทศหรือว่าข่าวที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะอะไรแบบนี้เนาะก็จะ อาศัยดูทางฝั่งไทยมากกว่าค่ะ แล้วก็ทั้งฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะ เราก็อาศัยดูสื่อต่างๆจากประเทศไทยค่ะ ก็เหมือนที่น้องหนุ่มเคยบอกเนาะเวลาฝนจะตกเอาตอนไหนเวลาไหนแล้วก็ผลฟ้าอากาศวันนี้เป็นยังไงเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนตอนนี้นะคะเมื่อก่อนเราก็ดูในทีวีค่ะก็จะผลฟ้าอากาศนี้ก็จะออกอ่าหลังละครตอนเย็นค่ะ ก็เราก็เข้าดูรอดูนะคะเวลาข่าวฝนฟ้าอากาศจะออกเนาะเพราะเราต้องอาศัยดูฝนฟ้าอากาศจากประเทศไทยเพราะว่าเวลาเราจะเกี่ยวข้าวกล่องข้าวอะไรแบบนี้เราก็ต้องดูค่ะถ้าฝนตกมาแล้วเราเกี่ยวข้าวไว้อะมันก็จะเสียหายมากๆเลยค่ะเวลาฝนจะตกหนักหรือว่าอะไร แบบไหนเราก็ดูข่าวจากทางไทยทั้งหมดเลยค่ะ แล้วทางเชียงตุงหรือว่าในประเทศพม่าที่อยู่ไกลกว่าย่างกุ้งเนาะไม่มีสำนักข่าวเนาะมาสัมภาษณ์เวลามาทำข่าวเนาะตอนที่ มีน้ำท่วมหรือว่ามีภัยวิบัติธรรมชาตินะคะไม่มีนักข่าวเนาะลงพื้นที่แล้วก็ออกมาทำข่าวนอกสถานที่นะคะไม่เห็นมีค่ะถ้ามีก็มีทางย่างกุ้งเนาะเพราะว่าย่างกุ้งก็อยู่ไกลจากเรามากๆเลยนะคะถ้าเป็นที่ประเทศไทยเนี้ยคือนักข่าวเขาก็จะไป ทั่ว ประเทศเลยใช่ไหมคะมีทั่วประเทศใช่ไหมสำนักข่าวที่นี่ที่นี่อะไรแบบเนี้ยคือ เขาต้องออกข่าวที่อยู่ในประเทศตัวเองที่มีเหตุร้ายแรงหรือว่าอะไรใช่ไหมคะแต่ที่ ในประเทศพม่าเนี้ย ถ้าจะออกข่าวเนาะก็จะทางย่างกุ้งมากกว่านะคะสำนักข่าวอะไรก็จะมีทางย่างกุ้งมากกว่าค่ะ ขออนุญาตคลิปจากพี่นักข่าวช่องแปดและสำนักงานช่องแปดด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ความทันสมัยประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็จะต่างกันมากๆเลยค่ะคือที่ประเทศไทยเนาะมีความทันสมัยมากๆแล้วก็เจริญมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะน้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะถ้าพี่ เอฟ ซี อยากรู้อะไรเนาะก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปน้องหนุ่มไปได้เลยค่ะถ้าน้องหนุ่มรู้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ให้พี่ เอฟ ซี ได้ทราบกันทุกๆคนนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็เข้ามาติดตามชมคลิปน้องหนุ่มมาโดยตลอดค่ะขอบคุณมากๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ